ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรสามตัวบนนะครับ ชุดเดียวนะครับผม นะครับก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สามตัวบนสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักพันบวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกหลักพันบวกหลักพัน บวกหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันบวกหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตรนี้นะครับก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับส่วนใครที่อยากจะนำไปใช้เป็นแบบสองตัว ก็ได้นะครับผมแบบสองตัวบนนะครับ นะครับผมหลักร้อยบนนะครับผมหลักหมื่นบวกหลักหมื่นนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขศูนย์นะครับ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักสิบล่างนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์บวกเจ็ด บวกศูนย์บวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบหก นะครับ เราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขสาม บวกหลักสิบล่างนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวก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 สามบวกเจ็ดบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสองนะครับ เราก็จะได้เลขสองนะครับมา ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักสิบล่างนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดหลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกสามบวกเจ็ดบวกศูนย์บวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับมา ในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วย นะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หก สอง แปด นะครับ เลขหกนะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลขสองนะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขแปดนะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักพันนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในในหลักร้อยนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกสาม บวกสองบวกหนึ่งบวกเก้าบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสามนะครับ เราก็จะได้เลขสามนะครับมาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ ก็คือเลขสาม บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับสามบวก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 แปดบวกหนึ่งบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับ เราก็จะได้เลขเก้ามาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ สามบวกสามบวกแปดบวกแปดบวกหนึ่ง บวกเก้าบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบห้านะครับ เราก็จะได้เลขห้านะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วย นะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สาม เก้า ห้านะครับ เลขสามนะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลขเก้านะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขห้านะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผม งวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขเก้านะครับ <coughs> บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ แปดบวกแปดบวกสี่บวกเก้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่สิบสามนะครับ แล้วก็จะได้เลขสามนะครับมา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันบวกกันสี่ครั้งนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขห้า บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ สี่บวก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 ห้าบวกหนึ่งบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขห้า บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับสี่บวกสี่บวกห้าบวกห้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ด นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ผลที่ออกนะครับก็คือ สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ เลขสามนะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลขศูนย์นะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขเจ็ดนะครับก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับผมเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับผม หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างนะครับผม ก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ดบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับมาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ สองบวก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 เจ็ดบวกเก้าบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสองนะครับ เราก็จะได้เลขสองนะครับมา ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ สองบวกสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเจ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ แปด สอง เจ็ดนะครับเจ็ด สอง แปดนะครับผม ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ